รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel ขาว AI แดงผู้เล่น PlayOK ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปดูแต้มบุกของ AI ใน EP นี้กันเลยดีกว่าครับผม เอาละ AI เลือกเปิดกระดานขึ้นไปด้วยโคนตำแหน่งนี้ ดูว่าจะมาทรงไหน AI เรา เลือกใช้ม้าเทียมมาสู้เลย AI จะเจาะม้าเทียมด้วย วิธีไหนเรามาดูกัน จังหวะนี้จะออกเป็นโยงขวาไหมสำหรับ AI เปิดเบี้ยบ่อล่อขึ้นไป จังหวะนี้เดินโคนในผล ต่อด้วยเบี้ยก้ามปู เอาละกินตัดครับหักก้ามปูเลยสำหรับหมากแดง บวกด้วยโคนก้าวร้าว เอาละบันเทิงแน่เลย AI เราปีกขวา จังหวะนี้ AI โยกครับ ปล่อยหมัดซ้าย ยับไปก่อนหนึ่งที จับเรือมากด โอ้โห เอาละเรือแสนเสียบประจำตำแหน่งละ มาแลกกัน มาช็อตนี้เอาไง AI เดินโคนบังไว้ก่อน บุกขึ้นมา จังหวะนี้เปิดอำนาจเรือเลย ไม่กลัวเดินเบี้ยขัดไปก่อน จังหวะนี้เอ้าเสียบเบี้ยดูว่าจะบุกเข้าไหมซัดเข้ามาช็อตนี้ยังแข็งอยู่ครับสำหรับหน้าขุนของ AI กินตัดเปิด center เข้ามา ได้เบี้ยคู่หน้าขุน จังหวะนี้ทิ่มทำลาย โอ้โห อย่างนี้ ขาเริ่มสั่นละสำหรับขุนแดงแม่ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับสำหรับหน้าขุนแดงช็อตนี้เอาเลยซัดเข้าให้ ใช้ม้าโรยตัวขึ้นมา จับม้าเด้งขึ้นไป เอาละครับปีกขวาหน้าขุนแดงเริ่มชุลมุนวุ่นวายละโอ้โหหลบเสียบม้าช็อตนี้ ถอย เอาละครับจังหวะนี้ หลบขุนซะหน่อย หลบขุนอย่างนี้รับรองได้เลยว่าเตรียมตัวบุกแน่เลยสำหรับ AI ครับผมเอาละเดี๋ยวมาดูช็อตระเบิดภูเขาเผาหมู่บ้านของ AI กัน ไป จังหวะนี้เดินเรือมาเกาะโคนไว้ก่อนโอ้โหเผื่อได้กินเบี้ยฟรี เอาไงดี AI สวนด้วยการเกาะโคนเหมือนกันมาแลกหมัดคนละตุบสองตุบ โอ้โหเรือต้องรีบวิ่งมาผูกไว้ก่อน AI เดินโคนบุกขึ้นไปตรงๆถอยครับ เอาครับอ้าวเส้นโคนเลยโอ้ อยากกินก็กินไม่ได้ครับผมเรือมันขวางคออยู่ตอนนี้ แม่ร้ายจริงๆเรือแสนแสบ วางตำแหน่งไหนได้ใช้งานจริงเลยครับได้ผล ใช้ม้าผูกยังเหนียวอยู่ AI โอ้โหดอกนี้ถ้าเราเป็น AI จะทำยังไงดี AI ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไม่ฟังเสียงครับผมจับโคนลุยเข้าไปเลย ช็อตนี้โอ้โห เหมือนโดนเตะก้านคอครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ดอกนี้เลี้ยวหลบครับ รุนแรงจริงๆโคนสองตัวนี้ จังหวะนี้เดินเบี้ยผูกไว้ก่อน เอาละไม่ไหวครับ ย้ายเรือมาช่วยซะหน่อยปีกขวาถ้าทางจะยุ่งซะละ งานงอกพักนี้งานเยอะจริงๆจังหวะนี้เสียบไปอีกโอ้โหขุนผุนหมดแล้วครับเนี่ยเนื้อตัวมีแต่เลือด หลบครับยังเหนียวอยู่ AI มาจะมาไม้ไหนถ้าเราเป็น AI จะทำยังไงดี AI ก็ ตีลูกดื้อครับผมเดินโคนดันขึ้นไปเลย โอ้โหแต้มนี้โคนถ้าไม่รีบกำจัดนี่เรียกว่าปัญหาใหญ่ในชีวิตเลยครับโคนขาวตัวนี้ เดินเรือหลบ ไม่กล้าแลกนะช็อตนี้ ผู้เล่น PlayOK ถ้าเราเป็น AI ทำไงดีเชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญก็คงจะเห็น แต้มลุกจนของ AI ครับเป็นตำแหน่งไหนไม่ได้เลยครับผมต้องเป็นโคนครับใส่เกียร์ถอยครับลุกไปทีหนึ่ง โอ้โหตาเดียวเลยครับ มุมร้อยศพโอ้โหช็อตนี้เตรียมนิมนต์พระมาสวดอภิธรรมเลยครับผมตามด้วยเรือซ้ำเข้าไป จะรอดยังไงก่อนดอกนี้ ผู้เล่น PlayOK ครับไม่ไหวครับ ยกมือขึ้นหัว แล้วมอบตัวกับ AI ณ ตำแหน่งนี้เลย ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษายุทธวิธีในการเล่นหมากรุกไทยกัน เพื่อเป็นการสืบสานหมากรุกไทย เกมกีฬาพื้นบ้านของไทยเราครับ ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยกดติดตาม เจอกันในกระดานหน้าครับ สหายนักโขกหมากรุกไทยทุกท่าน